อ่ะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก่อนอื่นก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้นะครับสำหรับ คลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับ เป็น อี พี ที่สองนะ ซึ่งก็จะมาเรียนรู้ในส่วนของ เครื่องมือ นะครับ ในส่วนของเครื่องมือในการสร้างชิ้นงาน ของโปรแกรมนะครับ เครื่องมือในการสร้างชิ้นงานของโปรแกรมนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ ซึ่งในการสร้างชิ้นงานปกติแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะสร้างขึ้นจากบล็อกนะครับ หรือกล่อง นะครับ หรือกล่อง สี่เหลี่ยม นะครับ ซึ่งใน อี พี แรกเราก็ทำความรู้จักในส่วนของ การใช้โปรแกรมเครื่องมือคำสั่งอะไรต่างๆเบื้องต้นไปแล้วนะครับ สำหรับ อี พี ที่สองนี้ก็ <coughs> มาดูในส่วนของเครื่องมือนะครับ เปลี่ยนสีนิดนึง นะครับ มาดูส่วนของเครื่องมือเครื่องมือที่ เอาไว้ใช้สำหรับในการ สร้างผลงานของเรานะครับ ในรูปแบบของสามมิติ มันก็จะมีเครื่องมือหลักๆที่ผมใช้อยู่นะครับ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะใช้เครื่องมืออื่นก็ ไม่แน่ใจนะครับ ก่อนอื่นเราก็ คลิกขวานะครับ คลิกเมาส์ขวานะครับ แล้วก็ไปที่ convert to ตัวนี้นะครับ convert to editable poly เนี่ยนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้นะ ในรูปแบบของ convert to editable poly นะครับ ก็คือ วิธีการก็คือสร้างชิ้นงานมาก่อน แล้วก็ คลิกขวานะครับ convert to นี่นะครับ editable poly นะครับ นี่นะ แล้วเราก็จะเห็นในส่วนของ รูปแบบ นะครับ ในส่วนของรูปแบบเครื่องมือ ห้า ตัวนี้นะครับ รูปแบบของ section ตรงนี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เนี่ยเครื่องมือ vertex รูปแบบของ Indigo รูปแบบของ border รูปแบบของ polygon รูปแบบของ element นะครับ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจใน ห้า เครื่องมือตัวนี้นะครับ หลังจากที่เรา convert แล้วเนี่ย ดังนั้นเนี่ยใน ห้า เครื่องมือนี้สำคัญยังไง นะครับสำคัญก็คือ ในการใช้งานนะครับ ในการใช้งานก็คือ การจับปรับขยับ ให้เกิดรูปร่างรูปทรงนะครับ ก็จะอยู่ในเครื่องมือตัวนี้ นะครับ อันแรกเลยนะครับ อันแรกก็คือ Vertex Vertex ก็คือเป็นลักษณะเครื่องมือการจับจุดนะครับ ดูจากสัญลักษณ์ นะครับ ดูจากสัญลักษณ์จุดสามจุดตรงนี้นะครับ จุด ทุกจุดที่ทำให้เกิดรูปร่างรูปทรงนะครับ ไม่ว่าจะ ด้านบนด้านล่างด้านข้างหรือทั้งหมด นะครับ การเลือกจุดนะครับ เลือกเฉพาะจุดก็ได้ แล้วก็การปรับแต่ง เราก็ปรับแต่งตามแกนนะครับ x แกน y แกน z นะครับ ยกขึ้นยกลงนะครับ ในการเลือก นะครับ ย้อนกลับ คอนโทรล Z นะครับ ในการเลือกซ้ำ เราจะใช้ รูปแบบของการกด Ctrl นะครับ นี่นะครับ เลือกซ้ำก็คือการเลือกเพิ่ม จากจุดเดียวเพิ่มเป็นสองจุด นะครับ ดังนั้นเนี่ยในการเลือกจุดเราก็ดูมุมมองได้นะครับ มุมมอง นะครับ มุมมองรูปแบบ ถ้ามุมมองเราอยู่หน้าฟอนต์เนี่ย เราก็สามารถที่จะเลือก ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง เนี่ยแล้วขยับตามแกนนะครับ ดึงตามแกน เนี่ยนะครับ ดึงตามแกนนะครับ โครงสร้างชิ้นงานเราก็จะขยับขยายไป ตามนั้นเห็นไหมครับ ตามแกนนะครับ ย้อนกลับก็ คอนโทรล Z นะครับ การดึงก็ดึงตามแกนนะ ถ้าเราไม่ดึงตามแกนหรือดึงตรงกลางเนี่ย มันก็จะอิสระ นะครับ ถ้าเราดึงตามแกนมันก็จะระนาบตามนี้นะครับ หรือตามแกน y ก็คือขึ้นไปเป็นลักษณะเป็น มุม perspective สี่สิบห้า องศา เก้าสิบ องศา สามสิบ องศา อะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยนะครับ ย้อนกลับก็ Control Z นะครับ เลือกเฉพาะจุดด้านล่าง สองจุดด้านล่างเห็นไหมครับ เนี่ย มุมมองบนก็เหมือนกันนะครับ เพิ่มสีเพิ่มเส้นก็ดูเอา เอฟ สาม เอฟ สี่ นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยจับตรงนี้ ถ้าจับตรงกลางก็คือจับขยับจุด เป็นอิสระ นะครับ แต่ถ้าดึงขึ้นตามแกนก็คือ มันก็จะไปตามระนาบตามเส้นไกด์ไลน์ของเรา นะครับ เลือกตรงไหนก็ได้นะครับ เลือกจุดนะครับ ตามแกน อันนี้ก็ตามแกนนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ในส่วนของจุด ทำให้เกิดโครงสร้างนะครับ การจับขยับจุด เครื่องมือตัวที่สองก็คือเป็นเรื่องของเส้นนะครับ เส้นก็คือเส้นที่โครงสร้างเส้นที่ประกอบกันให้เกิดรูปทรงเนี่ยนะครับ จุดก็คือทำให้เกิดเส้นนะครับ ทีนี้เส้นก็เกิดรูปทรงต่างๆนะครับ เนี่ย เอฟ สาม นะครับ ให้เห็นโครงสร้างเส้นนะครับ เห็นไหมในการเลือกก็จะเกิดเป็นเส้น ในการเลือกก็จะโชว์เป็นเส้นสีแดงนะครับ เอฟ สาม นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีก็ได้ จะได้มองเห็นสีของเส้นนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ขยายเลื่อนเมาส์ไปข้างหน้าถอยออกนะครับ ย่อขยายนะครับ เนี่ยเส้นก็ดึงตามแกนเหมือนกันนะครับ ดึงตามแกนนะครับ ดึงตามแกนเนี่ย ขยับตามแกน ยกขึ้นยกลง เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ตามแกน x แกน y นะครับ เห็นไหมครับ หรือจับในส่วนของเลือกซ้ำก็กด Ctrl เห็นไหมครับ เลือกสองเส้นนี้ ยกขึ้นยกลงนะครับ ย้อนกลับก็ Ctrl Z นะครับเนี่ยกด Ctrl เห็นไหมครับ หรือมุมมองต่างๆก็คือเลือกทั้งหมดเลือกเส้น ด้านบนด้านล่างอะไรเงี้ย มันก็จะ ถ้าเลือกทั้งหมดมันก็จะไม่สามมันก็จะเป็นลักษณะเป็นการเลื่อน เลื่อนไปเลื่อนมา แต่การเลือกทั้งหมดมันต้องใช้คำสั่ง เพื่อกำหนดเพิ่มเส้นอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อี พี ต่อๆไปนะครับ ทีนี้ดูในส่วนของ border นะครับ ในส่วนของ border ก็จะเป็นพื้นที่ที่โดนลบไปนะครับ อันนี้ข้ามมาก่อน เอา polygon ก่อน polygon ก็คือพื้นผิว เนี่ยพื้นผิวที่เป็นพื้นสีของโครงสร้างเนี่ยนะครับ ก็เลื่อนตามแกนเหมือนกันนะครับ เลือกแล้วมันก็จะเกิดเป็นสีแดง เห็นไหมครับ เลื่อนตามแกนนะครับ เลือกซ้ำก็กด Ctrl นะครับ เดี๋ยวย้อนกลับก่อน เลือกซ้ำเนี่ยกด Ctrl นะครับ เห็นไหมครับ เลือกแล้วก็ใช้คำสั่งแล้วก็จะเกิดรูปร่างรูปทรงอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เอาให้รู้เกี่ยวกับเครื่องมือก่อนนะครับ อันสุดท้ายก็คือรูปแบบของ Element Element นี่ก็ไม่ยากก็คือเป็นการเลือกชิ้นงานทั้งหมดนะครับ ชิ้นงานทั้งหมดที่เป็นรูปร่างรูปทรงที่เป็นโครงสร้างเดียวกันนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกทั้งหมด เห็นไหมครับ ทีนี้ในส่วนของ border ก็คือ border ในส่วนที่โดนตัดไปนะครับ ก็คือก็คือรูปแบบของ polygon เนี่ย กด delete นะครับ เลือกกด delete border ก็จะเป็นส่วนที่เลือกในส่วนที่โดนตัดไปแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ส่วนที่เดินโดนตัดไปของ polygon นะครับ เนี่ยเขาก็จะเลือกให้ เห็นไหมครับ เนี่ย Ctrl Z ย้อนกลับ เห็นไหมครับ เนี่ย ในส่วนของ border ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ในส่วนของเครื่องมือทั้งห้าตัวนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ต้องทำความเข้าใจนิดนึงในส่วนของการใช้งานนะครับ ว่าแต่ละรูปแบบนะครับ การเลือกจุดเลือกเส้นเลือก border ในส่วนที่โดนตัดไปหรือเลือกพื้นผิวในส่วนของ polygon หรือเลือกทั้งหมดนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นรูปแบบ หรือการนำไปใช้งานในการสร้างผลงานต่างๆของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างรูปทรงอะไรก็แล้วแต่ เราจะใช้เครื่องมือห้าตัวนี้นะครับ ประกอบกับคำสั่งต่างๆ จากเครื่องมือแต่ละตัวนี้นะครับคำสั่งก็จะมีรูปแบบเยอะแยะมากมายนะครับ ในการเพิ่มเส้นเพิ่มจุดหรือดึงยืดออกมานะครับ หรือการปิดเห็นไหมครับเนี่ยอย่าง border โดนลบไปแล้วแบบนี้ก็เราก็สามารถเลือกแล้วก็แคปปิดได้นะครับ ก็คือปิดพื้นที่ที่โดนตัดไปเห็นไหมครับ เนี่ย ลบออกแล้วก็ใช้ border มา เลือกแล้วก็ cap ในการปิดเห็นไหมครับ เห็นไหม กด alternate ค้างไว้กด ลูกกลิ้งค้างไว้ นะครับก็ดูการหมุน สามร้อยหกสิบ องศา นะครับก็จะอยู่แบบนี้ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ เครื่องมือ <coughs> ในรูปแบบของ Editable Poly นะครับเครื่องมือจุดเครื่องมือเส้นเครื่องมือ พื้นที่ที่โดนตัด border ต่างๆเครื่องมือ Polygon พื้นผิว นะครับเครื่องมือ Element ก็คือการเลือกชิ้นงานทั้งหมดนะครับเนี่ยก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้อันนี้ Render นะครับ ก็เป็นรูปทรงแบบนี้ เห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยเครื่องมือ ในส่วนนี้ ก็ ไม่ยากนะครับ วิธีการลบก็ เลือกแล้วกด delete เห็นไหมครับเครื่องมือก็คือลาก สร้างขึ้นมานะครับ คลิกขวา convert poly เห็นไหมครับก็จะได้เครื่องมือตัวนี้ ดังที่ ได้ทำให้ดูไปแล้วนะครับในส่วน นี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไว้นะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน คอมเมนต์ได้ นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะไว้แค่นี้ก่อน นะครับ สวัสดีครับ